สวัสดีนักเรียนนะคะมาพบกับคุณครูก้อยในช่วงบ่ายนี้นะคะในสัปดาห์ที่ 6 นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์มันเป็นการทบทวนเพื่อให้นักเรียนได้ทำแบบทดสอบท้ายบทนะคะหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองใช่ไหมคะอ้าวทีนี้ให้นักเรียนดูภาพนี้ภาพนี้เรียกหลักฐานชื่อว่าอะไรศิลาจารึกแล้วศิลาจารึกเป็นหลักฐานแบบไหนคะ แบบชั้นต้นหรือชั้นรอง อ้าวยังจำได้ไหมคะหลักฐานชั้นต้นคือหลักฐานที่บันทึกสร้างขึ้นหรือจัดขึ้นโดยที่ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยตรงส่วนหลักฐานชั้นรองคือเป็นหลักฐานการนำหลักฐานชั้นต้นมาวิเคราะห์นะคะมาตีความเมื่อเวลาผ่านไปก็คือเกิดหลักฐานขึ้นมาใหม่เอาละค่ะศิลาจารึกเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะแบบ เป็นลายลักษณ์อักษรเพราะเรามีการบันทึกเป็นตัวอักษรลงในแผ่นหินนะคะภาพต่อไปเป็นภาพ ข่าวเป็นภาพข่าวในหนังสือพิมพ์เป็นการบันทึกเหตุการณ์นะคะเพราะนั้นคนที่บันทึกอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไหมคะก็ต้องอยู่ในเหตุการณ์เพราะฉะนั้น หลักฐานชิ้นนี้จึงเป็นหลักฐานชั้นต้นที่เป็น ภาพถ่ายใช่ไหมคะ อ้าว ต่อไปค่ะพงศาวดารพงศาวดารเป็นหลักฐานชั้น รองนะคะเพราะว่าตีความขึ้นมาใหม่นะคะเรียบเรียงขึ้นมาใหม่เป็นหลักฐานชั้นรองที่เป็นแบบลายลักษณ์อักษรภาพต่อไปเป็นการบันทึกลงในวัสดุใบลาน นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ถูกบันทึกลงไปในวัสดุใบลานเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นหลักฐานชั้นต้นที่เป็นแบบลายลักษณ์อักษร ภาพต่อไปคือจดหมายเหตุลาลูแปราชอาณาจักรสยามเพราะนั้นผู้ที่บันทึกเขียนโดยมองซิเออร์เดอลาลูแป นะคะก็แสดงว่าหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยมันต้อง เกี่ยวกับประเทศไทยในอดีตเพราะฉะนั้นคนที่บันทึกต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็น หลักฐานชั้นต้นที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เอาภาพต่อไปเป็นโบราณวัตถุ โบราณวัตถุเป็นหลักฐานชั้นต้นแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นโบราณวัตถุถ้วยโถโอชาม เครื่องประดับเงินตราต่างๆนะคะเป็นหลักฐานชั้นต้นที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โบราณสถานก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นหลักฐานชั้นต้นที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเอาละค่ะทีนี้มาดูความสำคัญของหลักฐานในประวัติศาสตร์ หลักฐานทางประวัติศาสตร์มันมีความสำคัญอย่างมากในการศึกษาค้นคว้าเพราะการศึกษาประวัติศาสตร์ต้องอาศัยหลักฐานเหล่านี้ นะคะถ้าไม่มีหลักฐานเหล่านี้เราจะศึกษาประวัติศาสตร์ได้ไหมก็ไม่ได้นะคะเพราะนั้นความถูกต้องมันก็จะน้อยลง นะคะเอาละค่ะ ทีนี้การแยกแยะหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะที่เป็นลายลักษณ์อักษรจะมีการเขียนเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะคะเรื่องราวที่จดบันทึกไว้เรียกว่าข้อมูลเมื่อเราใช้ข้อมูลนะคะควรดำเนินการดังนี้ก็คือ 1 เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราต้องแยกแยะถึงความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงกับความคิดเห็น 2. แยกแยะระหว่างความจริงกับข้อเท็จจริงให้ได้ นะคะทีนี้การตีความหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะแม้ว่าจะมีความสำคัญ มากเพียงใดก็ตามแต่โดยตัวหลักฐานเองอาจไม่มีความหมายหรือความสำคัญถ้าขาดการตีความดังนั้นการตีความหลักฐานจึงถือว่ามีความสำคัญต่อการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะเอาละค่ะอันนี้เป็นแบบทดสอบเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นการวัดความรู้จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วมาทดสอบ10ข้อนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะข้อที่1เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตและมีการเล่าสืบต่อกันมาถือว่าเป็นหลักฐานชนิดใดคะ มีการเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงยุคของเราปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่าหลักฐานประเภทนั้นว่าอะไรกอไก่จารึก จารึกมาต้องคนที่จารึกลงไปในศิลาจะต้องเป็นคนที่รู้และคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆมันเกี่ยวอะไรกับการเล่าสืบต่อกันมาไหมใช่ไหมคะคำตอบนี้น่าจะไม่ใช่ขอไข่ตำนาน ความหมายของตำนานคืออะไรใช่การที่เล่าสืบต่อกันมาไหมเป็นตำนาน หรือคอควายโบราณวัตถุมันเกี่ยวอะไรกับโบราณวัตถุไหมการเล่าสืบต่อกันมา หรือจะตอบงองูพงศาวดาร พงศาวดารคือการหาข้อมูลนะคะจากหลักฐานชั้นต้นเอามาตีความใหม่เรียบเรียงใหม่นะคะใช่ไหมเป็นการเล่าสืบต่อกันมาไหมเพราะฉะนั้นในข้อที่1เนี่ยคิดว่าน่าจะตอบข้อไหนคะ ลองคิดดีๆนะคะ ไปดูข้อที่2กันเลยค่ะข้อที่2หลักฐานทางประวัติศาสตร์ข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น มีอะไรบ้างตัวเลือกมีจารึก มีรูปถ่ายมีโบราณวัตถุมีอาวุธโบราณนักเรียนต้องจำแนก ความแตกต่างให้ออกค่ะว่าหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรจารึกเนี่ยเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรใช่ไหมเพราะว่าถูกบันทึกด้วยตัวอักษร รูปถ่าย ลายลักษณ์อักษรไหมวัตถุโบราณเป็นลายลักษณ์อักษรไหม อาวุธโบราณเป็นลายลักษณ์อักษรไหมอ้าว ต้องหาข้อแตกต่างให้เจอนะคะครูแค่อธิบายแนวทางให้ฟังต่อไปข้อที่3ค่ะ วิธีการตรวจสอบข้อมูลด้วยวิธีการใดไม่เหมาะสม กอไก่การตีความข้อมูลเมื่อกี้เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ การเปรียบเทียบข้อมูลการนำข้อมูลมาบันทึกหรือการให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลอันนี้คิดดีๆนะคะวิธีใดที่เป็นการตรวจสอบที่ไม่เหมาะสม นะคะต่อไปข้อที่4ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้นคุณครูได้อธิบายหลักฐานชั้นต้นแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะลองดูซิรูปถ่าย ตำนานหนังสือเรียนนิทานเอาละค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวทางในการทำแบบทดสอบเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนคงพอจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะแล้วลองประเมินตนเอง10ข้อต้องผ่าน6ข้อถือว่าดีนะคะถ้านักเรียนตอบถูก6ข้อถือว่านักเรียนผ่านในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะเอาละค่ะสรุปบทเรียนในวันนี้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานที่มีร่องรอยของการกระทำการพูดการเขียนการประดิษฐ์การอยู่อาศัยของมนุษย์ความรู้สึกของคนในปัจจุบันสิ่งที่มนุษย์จับต้องและทิ้งร่องรอยไว้เพื่อให้ศึกษาและค้นคว้าหาข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ แล้วสัปดาห์หน้าคุณครูก้อยจะมาเฉลยข้อสอบทั้ง10ข้อนะคะแล้วลองวัดความสามารถของนักเรียนดูว่าผ่านไหมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะนักเรียนทุกคน